ไปเหนื่อยวะอยากไปเที่ยวธรรมชาติแบบเยอะๆอะ ไปปะล่ะ ไปไงอะ ไปเลยไปดิ
เปลี่ยนโคราช ประตูอีสาน สู่โคราชห้องรับแขกประเทศไทย มาร่วมเดินทางท่องเที่ยวในโคราชไปกับพวกเรา สองสาวจาก Study War ถ้าอยากรู้ว่าเราสองคนจะไปที่ไหน เตรียมแพ็คกระเป๋าแบกเป้แล้วตามมาได้เลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชเอา
สถานีวิจัยสแก รา ช
พูดชื่อยังไม่ถูกเลย
เอาใหม่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
อยู่ที่ สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช
สิ่งแวดล้อมสแกรา ช
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช หรือแหล่งสงวนชีวมณฑลสะแกราช ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีภารกิจการวิจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมและนิเวศวิทยา จนถึงขณะนี้มีผลงานวิจัยในพื้นที่แห่งนี้มากกว่า สองร้อย เรื่อง ขณะเดียวกันในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช ได้รับการรับรองจากยูเนสโก ภายใต้โครงการ เอ็ม เอ บี Man and Biosphere Program ให้เป็นแหล่งสงวนชีวมณฑลแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในเจ็ดแห่งของเอเชียในขณะนั้น และขณะนี้แหล่งสงวนชีวมณฑลมีจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเก้า แห่งใน หนึ่งร้อยห้า ประเทศ โดยมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นศูนย์วิจัยพันธุ์ไม้ในเขตป่าภาคอีสาน และเปิดให้หมู่คณะที่สนใจมาจัดกิจกรรมทัศนศึกษาเชิงนิเวศ หากต้องการหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ หรืออยากมาพักกายพักใจ บอกได้เลยว่าสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราชที่นี่ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ฮีลใจได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมแพ็คกระเป๋าแบกเป้ แล้วมาเที่ยวสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราชแบบพวกเรานะคะ บ๊ายบาย